น้องกระต่ายกินแชมพูชมพู่ น้องเปายืนไม่ยืนตรงเหมือนนี่
ทั้งยืนทั้งสีลม
<laughs> แต่อยากหัว <laughs> สีลม ในของหนูนี่นี่ อยู่ ยืนยืนยืนขึ้น อาปอไม่ชอบยืน อาปอชอบขบ
กินมันจะแซ่บใช่ไหม
อย่างหัวแม่มึงกินแล้วกินนอนเราอยากนะแม่
เออ
มันยำไม่ได้แซ่บเนาะ
เรายำ
กวาบกวาบกวาบอยู่ เสียงเราดีเทื่องหอมมันกล่องหรือเปล่าเนาะกวาบกวาบกวาบกูเลยอยากกินน้ำ
เรากินข้าวเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บยามกูบ่อยากเขาแล้วเรามานั่งอยู่หั่นกินข้าวต่อหน้ากูแหม กูเลยอยากไปนะ
อิ่มแล้วหรือ อิ่มยัง อิ่มยังนั่น โอ้ตัวนี้เป็นสายแดกที่แท้จริง นี่ค่ะมันยืนแล้ว นี่เราเก่ง
ทางดำอยู่สูงบ่เห็นอยู่ในกล่อง
นี่อันนี้คืออาการอิ่ม แล้วก็ยังกินอีกอ่ะ แล้วก็บ่แดกอ่ะ